การสำนึกรู้คุณ Gratitude พลังแห่งความขอบคุณที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ความหมายของการสำนึกรู้คุณ การสำนึกรู้คุณหรือ Gratitude คือการรู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งในสิ่งที่มีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ การรู้สึกขอบคุณนี้ไม่เพียงแค่แสดงออกด้วยคำพูดหรือการกระทำ แต่ยังเป็นการรู้สึกอย่างลึกซึ้งในใจว่าเราตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ประโยชน์ของการสำนึกรู้คุณ การสำนึกรู้คุณไม่เพียงส่งผลดีต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่น แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตและร่างกายของเราดังนี้ 1. พลังใจที่ดีขึ้น การรู้สึกขอบคุณช่วยสร้างความคิดในแง่บวก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ลดความเครียด และช่วยให้มองโลกในแง่ดี 2. เสริมสร้างความสัมพันธ์ การแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อผู้อื่นทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น การที่คนรอบตัวรู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าและใส่ใจพวกเขาจะสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย 3. การรับมือกับความท้าทาย คนที่ฝึกฝนการสำนึกรู้คุณมักจะมีความสามารถในการจัดการกับความยากลำบากและความท้าทายในชีวิตได้ดีกว่า เพราะพวกเขามุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ยังมีและดีในชีวิต แทนที่จะจดจ่อกับสิ่งที่ขาดแคลนหรือเป็นปัญหา 4. สุขภาพกายที่ดีขึ้น งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าคนที่มีความสำนึกรู้คุณมีสุขภาพกายที่ดีขึ้น พวกเขามักจะนอนหลับดีขึ้น มีภูมิคุ้มกันแข็งแรง และมีพฤติกรรมดูแลสุขภาพของตัวเองดีขึ้น วิธีฝึกฝนการสำนึกรู้คุณในชีวิตประจำวัน 1. การเขียนบันทึกขอบคุณ การเขียนบันทึกขอบคุณในทุกๆวัน เป็นวิธีที่ง่ายและทรงพลังในการพัฒนาความสำนึกรู้คุณ เพียงแค่เขียนลงในสมุดว่าวันนี้เรารู้สึกขอบคุณอะไรบ้าง แม้กระทั่งสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่น อากาศดี อาหารอร่อย หรือการได้พูดคุยกับเพื่อน 2. การขอบคุณผู้อื่น ใช้เวลาขอบคุณคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน หรือเพื่อนร่วมงาน การกล่าวคำขอบคุณจะทำให้พวกเขารู้สึกดี และยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน 3. การมองหาแง่ดีในสถานการณ์ที่ท้าทาย เมื่อเจอสถานการณ์ยากลำบาก ลองมองหาสิ่งที่เราสามารถขอบคุณได้ แม้ว่าอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อย การทำเช่นนี้จะช่วยเปลี่ยนมุมมองต่อปัญหา และทำให้เรามีพลังใจที่ดีกว่าในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์นั้น 4. ฝึกสมาธิและสำนึกรู้คุณ การฝึกสมาธิแบบสำนึกรู้คุณ Gratitude Meditation คือการใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีทุกวันเพื่อคิดถึงสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณ การฝึกนี้ช่วยให้เรามีสมาธิและรับรู้ถึงความสุขในปัจจุบันได้ดีขึ้น การทำสมาธินี้สามารถทำได้ง่าย ๆ ไม่ว่าจะเป็นการหาที่สงบสงบสัก 1-2 นาทีในการรู้สึกขอบคุณ หรือ 10-15 นาทีก่อนนอน หรือตอนตื่นนอน ทุกที่เราสามารถทำได้ การสำนึกรู้คุณ ยังมีประเด็นเพิ่มเติมที่ลึกซึ้งและน่าสนใจอีกหลายแง่มุม ซึ่งสามารถเสริมสร้างความเข้าใจและการฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ดังนี้ 1. การสำนึกรู้คุณในแง่จิตวิญญาณ การสำนึกรู้คุณมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับมิติทางจิตวิญญาณ ในหลายวัฒนธรรมและศาสนา ความรู้สึกขอบคุณถือเป็นหลักการสำคัญในการดำเนินชีวิต เช่น ในศาสนาคริสต์ คำว่า Thanksgiving เป็นพิธีขอบคุณพระเจ้าสำหรับความเมตตาและความรักในพุทธศาสนา ความสำนึกคุณต่อความดีของผู้อื่น เช่น บุญคุณของพ่อแม่ ครูอาจารย์ ถือเป็นสิ่งสำคัญในการเสริมสร้างจิตใจที่ดี ความสำนึกรู้คุณในเชิงจิตวิญญาณนี้เน้นถึงการเชื่อมต่อระหว่างตัวเรากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า เช่น ธรรมชาติ พระเจ้าหรือพลังจักรวาล ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสงบในจิตใจ 2. การสำนึกรู้คุณกับการเปลี่ยนแปลงสมอง มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่าการฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการทำงานของสมองได้จริง การสำนึกรู้คุณช่วยกระตุ้นบริเวณสมองที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกพึงพอใจและความสุข ซึ่งจะส่งผลให้เรามีความสุขมากขึ้นในระยะยาว การฝึกสำนึกรู้คุณยังช่วยลดการทำงานของสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดและความวิตกกังวล ทำให้เรารับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายได้ดีขึ้น 3. สุขภาพ นักจิตวิทยาใช้การฝึกฝนความสำนึกรู้คุณเป็นเครื่องมือในการบำบัดสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิต เช่น ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวล การขอบคุณในสิ่งเล็กๆ ที่มีในชีวิตทำให้พวกเขามีมุมมองที่เป็นบวกและลดความคิดเชิงลบ นอกจากนี้การบันทึกความรู้สึกขอบคุณทุกวันเป็นการสร้างนิสัยใหม่ที่ส่งผลดีในระยะยาว ไม่เพียงช่วยรักษาสุขภาพจิต แต่ยังเพิ่มความมั่นใจในตนเองและพลังใจในการใช้ชีวิต 4. การฝึกสำนึกรู้คุณกับความคิดสร้างสรรค์ ความรู้สึกขอบคุณช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ และสร้างสรรค์ทางความคิด การขอบคุณไม่เพียงทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ แต่ยังเปิดโอกาสให้เรามองเห็นศักยภาพและโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสถานการณ์ความคิดสร้างสรรค์มักจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ 5. การสำนึกรู้คุณในการสร้างความสำเร็จ ความกตัญญูไม่ใช่เพียงแค่การมองย้อนกลับไปขอบคุณในสิ่งที่เรามีเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือที่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ ความสำนึกรู้คุณทำให้เรามองโลกด้วยมุมมองที่เปิดกว้าง และสร้างแรงบันดาลใจในการก้าวไปข้างหน้า เมื่อเรารู้สึกขอบคุณในโอกาสที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ เราจะเริ่มดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตมากขึ้น ซึ่งเชื่อมโยงกับแนวคิด กฎแห่งการดึงดูด Law of attraction ที่ระบุว่าความรู้สึกขอบคุณและพลังบวกจะดึงดูดความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าเข้ามา 6. การสำนึกรู้คุณในองค์กรและสังคม การแสดงความสำนึกรู้คุณไม่เพียงสร้างผลดีต่อบุคคลแต่ละคน แต่ยังส่งผลดีต่อสังคมและองค์กร การแสดงความขอบคุณในที่ทำงาน ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี ลดความตึงเครียดและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน งานวิจัยชี้ว่าองค์กรที่ส่งเสริมวัฒนธรรมของการแสดงความรู้สึกขอบคุณ มักมีประสิทธิภาพสูงกว่า เพราะพนักงานรู้สึกมีคุณค่าและได้รับการยอมรับ ซึ่งจะนำไปสู่การทำงานอย่างเต็มที่และมีความสุขในการทำงานมากขึ้น โดยรวมแล้วเราจะเห็นว่าการสำนึกรู้คุณเป็นสิ่งที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงทั้งชีวิตส่วนตัวและสังคมรอบตัวเรา ไม่ว่าเราจะต้องการมีความสุขมากขึ้น มีสุขภาพจิตและกายที่ดีขึ้น หรือเสริมสร้างความสัมพันธ์ในที่ทำงาน การฝึกฝนความรู้สึกขอบคุณจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้คุณก้าวไปสู่ชีวิตที่ดี อาจจะไม่ใช่ทั้งเรื่องง่ายและเรื่องยาก เราแค่ลองทำ ลองฝึกฝน อย่างน้อยก็เพื่อสุขภาพกายใจของเราที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน แล้วพบกันใหม่กับ EP หน้า ขอบคุณค่ะ